จะเขียนให้ดียังไง เป็นห่วงก็ไม่รู้ ดูแลก็ไม่พ้น กอดแม่อุ่นจริงๆมันจริงไหม พร้อมหน้ากันทานอาหารเคยมีแค่ฝันใหม่ ไม่มีเพลงกล่อมใดไม่มี ห่มผ้าไม่เคยอุ่นเลยกอดหมอนไม่เคยอุ่นใจ นอนหลับไปอย่างเดียวได้ทุกที ไม่มีอะไรจะเขียนแต่ครูมาอ่านพรุ่งนี้วันแม่ก็ได้ชุดล้ำน้ำตา ถ้าแม่ฟังอยู่ให้ว่าแม่อยู่ไหนให้ว่าแม่เป็นใครช่วยส่งรักกลับมา ให้แม่ฟังอยู่คิดถึงหนูหน่อยนะหนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี เป็นห่วงก็ไม่รู้ดูแลก็ไม่พ้น กอดแม่อุ่นจริงๆมันจริงไหม พร้อมหน้ากันทานอาหารเคยมีแค่ฝันใหม่ ไม่มีเพลงกล่อมใดไม่มี ห่มผ้าไม่เคยอุ่นเลยกอดหมอนไม่เคยอุ่นใจ นอนหลับไปอย่างเดียวได้ทุกที ไม่มีอะไรจะเขียนแต่ครูมาอ่านพรุ่งนี้วันแม่ก็ได้ละน้ำตา ให้แม่ฟังอยู่ให้ว่าแม่อยู่ไหนให้ว่าแม่เป็นใครช่วยสั่งรักกลับมา ถ้าแม่ฟังอยู่คิดถึงหนูหน่อยนะหนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี